กี่ทีมเช่นสมมติรอบแรกชนะไปแล้วสั่งเขาไปแล้วแพ้อันนี้ก็โดนสองคำสั่ง หรือแข่งไปแล้วแพ้สองทีมแล้วเหลือทีมเดียวก็โดนหนึ่งคำสั่ง นึกออกป่ะ ยังไงก็โดนอ่ะพูดง่ายๆนะฮะยังไงต้องโดนสักอย่างหนึ่งนะคิดไว้ในใจและคนคิดไว้ในใจเพราะผมเชื่อว่าเขาไม่ไม่เขาคงอยากดูไอเดียเราด้วยว่าอยากจะลงโทษอะไร อ่ะอุปกรณ์ครับง่ายมากอุปกรณ์ในวันนี้ก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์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  ผมบอกแล้วว่า อะไรอ่ะไม่เคยเล่นบ้านนอก ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายวิธีการผมเชื่อว่าวิธีการทุกคนรู้แต่สิ่งที่ผมอยากอธิบายคือเกมนี้เราตั้งใจ ตั้งชื่อให้กับเกมนี้ว่า เกมนี้คือดินแดนแห่งความรัก กระดาษนี้กระดาษนี้เปรียบเสมือน พื้นที่ ที่เราจะได้พลอดรักกัน อ่ะแต่ละทีมวางเลยครับวางเลยวางเลยอ่า นะฮะวางเลยวางเลย วางเลยวางเลยวางเลย นะฮะ อ่า อ่ะมา